สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สโมสรนายทหารค่ายวิภาวดีรังสิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเราจะพาทุกคนนะคะมาชมภาพบรรยากาศของการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการด้วยวิธีร้องขอด้วยระบบออนไลน์นะคะของมณฑลทหารบกที่ 45 แห่งนี้นะคะภาพบรรยากาศเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมพันเอกยุทธพงศ์วิเศษศักดิ์ สัสดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เริ่มต้นนะครับมันเป็นนโยบายของกระทรวงกลาโหม นะครับแล้วก็ของกองทัพบกครับที่จะ พัฒนารูปแบบการรับคนเข้าเป็นทหารกองประจำการนะครับโดยการเพิ่มความหลากหลายนะครับในการรับคน จึงได้มี นโยบายในการดำเนินการในเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 63 นะครับผลทหารออนไลน์จึงได้เริ่มต้นขึ้นในปี 64 เป็นครั้งแรกในปี 64 น้องๆฮะนั่งอยู่ที่บ้านก็สามารถสมัครได้นะครับโดยการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับกรอกใบสมัครผ่านเว็บไซต์ที่กำหนดไว้ตลอดเวลาครับ 24 ชั่วโมงก็สมัครได้ครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องคอมนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เข้ารับการคัดเลือกเข้าทหารกองประจำการในปีนี้ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะอันนี้มาจากไหนคะ
มาจากคีรีนิคมครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ
ครับ
ทำไมถึงอยากเข้ามาเป็นทหารกองประจำการในปีนี้คะ
มีความชอบอยากเป็นทหารมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
เรารู้ได้ยังไงอะคะว่าเขามีการเปิดรับสมัครทหารออนไลน์ที่อายุ 18 ถึง 20 ปีอะคะ
เพราะว่าวันนั้นไปขึ้นทะเบียนทหารครับ แล้วก็สัสดีแนะนำมาครับ
ค่ะแล้วเรามีความมั่นใจไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราได้เข้ามาเป็นทหารเนี่ยจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น
มั่นใจสูงเลยครับ
เราได้ติดตามข่าวสารเรื่องของสิทธิสวัสดิการหรือว่าความเป็นอยู่ของทหารบ้างไหมคะว่าเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงยังไงหรือว่ากองทัพบกจะดูแลเรายังไง
ติดตามมาบ่อยเลยครับ มาตลอดเลย
ค่ะทำไมถึงนำบุตรหลานมาร่วมการคัดเลือกเข้าทหารเกณฑ์ในปีนี้คะ
ก็คือเห็นของระบบระเบียบของกองพันที่ว่าดีอยู่แล้วค่ะ ก็เลยอยากให้ลูกได้ฝึกระเบียบวินัย เชื่อมั่น 100% นะคะ ถ้าว่าไม่เชื่อมั่นคงจะไม่ให้ลูกเข้า ก็คือเราเห็นถึงประสิทธิภาพของกรมอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าก็อยู่สุราษฎร์มาหลายปี คืออยากให้เชื่อมั่นใน กองพันทหารบกที่ 45 นี้นะคะ เพื่อว่าให้ลูกหลานของเราได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะขอบคุณพี่หนูนาด้วยนะคะที่มาพูดคุยกับเรานะคะก็อยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่ากองทัพบกเนี่ยจะดูแลทุกท่านเปรียบเสมือนคนในครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆในกลุ่ม 18-20 ปี นะครับที่ยังไม่เข้ารับการตรวจเลือกนะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหลักๆที่เป็นกลุ่มที่สมัครนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่กองทัพบกให้โอกาสก็คือกลุ่มน้องๆที่อายุ 22-29 ปีที่ผ่านการตรวจเลือกทหารแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการนะครับ ถ้าน้องกลุ่มนี้นะครับประสงค์จะมาเป็นทหารกองประจำการนะครับ เราก็สามารถใช้ช่องทางนี้เข้ามาเป็นทหารกองประจำการได้ ในปี 67 นี้เรายังมีเวลาที่จะให้น้องๆนะครับสมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่ 28 มกราคมนะครับ ก็สามารถยังสมัครได้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการมาคัดเลือก แล้วก็เข้าบรรจุลงหน่วยในวันที่ 1 พฤษภาคมปี 67